Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Slap 'em Up นะท่านผู้ชมนะผมอ่านออกผมอ่านถูกหรือเปล่าวะ <laughs> Slap 'em Up อ่ะคนดูผมอ่านผิดไงขออภัยด้วยนะฮะก็เป็นเกม ไพ่นะฮะท่านผู้ชมนะไพ่สลาฟนะท่านผู้ชม ก็ฝีมือคนไทยนะครับเกมนี้เนาะตอนนี้เขาเปิดทดสอบอยู่นะครับทั้งในส่วนของมือถือ Android แล้วก็คอมพิวเตอร์ PC นั่นเองนะครับเป็นแนวแบบการ์ตูนน่ารักน่ารักเลยนะมีภาษาไทยด้วยนะครับเกมนี้นะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างของยายใต้คลิปนะครับคนดูมา เย้ไปคนดู เย้นี่เราเจอกับคนอื่นนะครับมีแจกไพ่แล้วปกติผมเล่นเกมไพ่ไม่เป็นนะท่านผู้ชมนะ นะครับไม่รู้ว่า อะไรเป็นอะไรนะท่านผู้ชมนะ โอเคมันมาสอนแล้วพวกนี้ทุกคนจะเริ่มถือไพ่คนละ13ใบ แล้วก็ไพ่ที่แต้มต่ำสุดคือ3และไพ่ที่แต้มสูงสุดคือ2โอเค ส่วนดอกเรียงจากต่ำไปสูงเกมนี้จะสอนหมดเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็ รู้สึกว่า โพดำนี่เขาเรียกโพดำใช่ไหมตอนนี้นะครับ โพดำน่าจะสูงสุดนะท่านผู้ชมนะผมเรียกผิดไงขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ โพดำน่าจะสูงสุดนี่เรียงจากต่ำไปสูงนะครับอันนี้ดอกจิกใช่ไหมคนดูไม่รู้ว่ะ ไม่รู้เรียกยังไง โอเค ไพ่จนหมดมือถ้าแกงไพ่จนหมดมือได้ก่อนใครแกเป็นคิงโอเค ฟังดูง่ายนะแต่จะเริ่มยังไงดีอะโอเคในรอบแรกผู้เล่นที่มีไพ่ เขาเรียกว่าสามดอกจิกหรือเปล่าคนดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะผม search ดูก่อนผมเรียกถูกแล้วน่าจะดอกจิกนะแล้วก็ไอตัวสีแดงนี่เป็นข้าวหลามตัดนะครับแล้วก็มีโพดำโพแดงนะท่านผู้ชมโอเครู้เรื่อง ไปจริงดิแจกไพ่ลงไปได้เลยโอเค เราเอาไอ้ตัวนี้ลงไป เดี๋ยวมันให้เราทำไงนะนี่ อ๋อลากลงไปนะ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
นะท่านผู้ชมจื้อดึง โอเคเฮ้ยโอ้โหนี่มันเยอะกว่าเรา บ้าเอ้ย ตาเกยครั้งแล้วโอเคมาคนดู เดี๋ยวผมต้องอันนี้ก่อนพอนี้ผมเล่นบนมือถือ ROG Phone นะมันใช้ฟังก์ชันเมาส์คีย์บอร์ดได้พอดีนะท่านผู้ชมนะ เอาล่ะคนดูทีนี้ เอาเจ้าตัว โพแดงลงนะครับ6โพแดง เลข เฮ้ยโอ้โห ตามที่บอลบอกได้เปล่า2เป็นหน้าไพ่แต้มที่สูงที่สุด มันก็ต้องใช้ตอนนี้แหละโอเค2เป็นหน้าไพ่โอเคเลข2นะครับจะสูงสุดนะท่านผู้ชมนะเว้ยนี่2โพดำซะด้วยนี่2โพดำสูงสุดนะครับออกมาเลยโชดีเรียบร้อย ผ่านเรียบร้อยโอ้โหแล้วเก็บ2โพดำไว้นะท่านผู้ชมนะ ทีนี้ทุกคนพอผ่านหมดแล้วแกก็จะเป็นคนเริ่มตานี้ เห็น4บนมือแกใช่ไหม2ใบใช่ไหมล่ะลงพร้อมกันทั้งคู่เลย ได้เลย X4 นะครับลงโจ๊ะ นี่เอาสิ ผ่านมีคนผ่านคนหนึ่งครับคนดูผ่านนี่คือแบบ ไพ่มันนั่นไม่ได้นะสู้ไม่ได้นะครับ เลยผ่านง่ายๆนะครับเก็บไพ่ไว้คู่นั้นแต้มยังสูงเลย ผ่านไปก่อนดีกว่า ได้เลย กดตรงไหนผ่าน นี่ไงกดผ่าน
ผ่าน
โอเค2เอาว่ะ2โพดำ โอ้นั่นไพ่แต้มสูงสุดเลยนั่นน่ะ2น่าจะเลขน้อยสุดนะยิ่งเลขเยอะยิ่งแต้มน้อยนะครับท่านผู้ชมนะ ไม่ต้องห่วงไปหรอกพอเรามีทีเด็ดยังไงล่ะ ไพ่ตองน่ะชนะแค่ไพ่เดียวได้หมดแล้ว รวมไพ่แต้มสูงๆไว้ด้วยกันแบบนี้โอเค อย่าบอกนะให้กูตอง7นั่นเรียบร้อยคนดูนะ What the heck ตอง <laughs> แตกเลยครับอย่างนั้นน่ะเรียบร้อยฮะโอ้ยเห็นไหมมีใครกล้าแหยมเลย ใครจะถือไพ่สูงตองสูงกว่านี้ล่ะ โอเค ไพ่เรายังเหลือในมือไม่เท่าไหร่นะครับผ่าน เว้ย triple มาโอ้โหเรียบร้อย เจ้าท่านใช้ไพ่ตายได้ด้วยนี่คนดู อันนี้ต้องมีความรู้เรื่องการเล่นไพ่หน่อยนะท่านผู้ชมนะ โอเคเราจะสู้หรือจะผ่านมาต้องผ่านนะคนดูนาทีนี้ ไม่น่าไหวนะท่านผู้ชมนะ
เหลืออีกไม่กี่ใบเอง
อ้าวสวยเลยอย่างนี้ โอเค จัดไปตบมันเลยตบมันด้วยไพ่นะคนดูนะโอ้โหเรามีเยอะกว่า นี่แน่เป็นไงล่ะเอาไปดิ ดื้อ
ผ่าน ผ่าน ผ่าน
เรียบร้อยครับคนดู มันเกมเหมือนแนวแบบว่าเกมเศรษฐีสมัยก่อนเลยนะท่านผู้ชมนะ โอเครู้เรื่อง เชงนี่เราเป็นคิงนะครับชนะเรียบร้อย บ้ากายเร่ เอาล่ะคนดูไป นี่สแลปเลยนะครับคนดู จะตบหน้านะสแลปตบหน้านี่กาชาปองนี่มีระบบสุ่มกาชาปองด้วยนะท่านผู้ชมนะมาดูกันดิ เกมมันมีเสียงนะท่านผู้ชมนะอันนี้ผมไม่ได้สุ่มกาชาปองนะ โอเค อันไหน ไปเล่นเลยแล้วกันคนดูนะ ไม่ปรับแต่งในทางนั้นเอาเป็นทั่วไปแล้วกัน ลองดูลองดู ไม่รู้ว่าจะมีคนเล่นไหมนะตอนเช้านะท่านผู้ชมนะ สแลปเอ็ดเอ็ม เอาละ มีคนไหมนี่ตอนเช้า ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามีคนหรือเปล่านะครับ รอมันค้นหาไปก่อนนะฮะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว บ้าเอ้ยมีคนเฉยมา เจอกับบอทหรือเปล่าวะเนี่ย มาแล้วคนดูสวย เบาได้เบาบรู <laughs> กิงตัวตึงโอเค ดวงร้อยมันน่าจะเป็นพวกบอทหรือเปล่าวะคนดูไม่ชัวร์วะคนดูใครเริ่มก่อนมะเริ่มเกมได้ สวยโอ้โหไอ้นี่ลงสามโพดำมาคนดู ไอ้สามไอ้สามไอ้เขาผมเรียกถูกเปล่าวะสามดอกจิกเออสามดอกจิกไม่ใช่สามโพดำ ผมเอา ผมต้องซ่อนของไว้สักหน่อย โอเคลงไปก่อน สี่โพแดงนะครับโอ้ยสี่โอ้ย โอ้ของมันดีว่ะคนดู ไม่ได้ไม่ได้คนดูผมว่าผมยังลงไหว ถ้าไพ่ผมหมดก่อนนี่จบเลยนะคนดูนะ อันนี้มีสองแล้ว ผมต้องเก็บมันเป็นตองนะ อันนี้แล้วเอ้ย เอ้ยผ่าน เล่นไม่เป็นนะคนดูแต่ผมดู แบบดูจังหวะเอาอันนี้มันลงไพ่เรื่อยๆนี่คนดู
ผ่าน
ผ่านเรียบร้อยครับโอ้ยนี่มันถือไพ่ดีว่ะ มันถือสองโพดำ แต้มสูงจัด มา โอ้ยดูไพ่ก่อนนี้คนดู ไม่ได้ว่ะคนดู ไม่ได้ว่ะ เอานี่ลงแล้วกัน
ผ่าน
โอ้โห
ผ่าน
มาดิ ผ่านแล้วกันคนดูสู้ไม่ได้อันนี้ อาจจะคิงวะผมว่าผมโอกาสหมดคิงวะ ไพ่ผมไม่มีในมือเลยเมื่อกี้ สี่โอ้สี่ดอกจิก ไอ้สี่ข้าวหลามตัด เฮ้ยมีเฮ้ยไม่ได้ อ้าวลงต้องลงคนดู ไข่ไพ่หมดก่อนเป็นคิงเหรอ
ไพ่จะหมดแล้ว
ผมเล่นไม่เป็นนะอันนี้ผมต้องบอกก่อนผมเล่นไม่เป็นนะครับ ใครรู้ยังไงบอกผมด้วยโอเคลงหน่อย
เหลืออีกนิดเดียว
เหลืออีกนิดเดียว
ผ่าน
ผ่านเรียบร้อยนี่แน่
ผ่าน
สีเอโพดำเขาเรียกว่าอะไรวะ เอ็ดเหรอใช่ไหม ไม่รู้คนดูผมไม่ได้เล่นนะผมไม่เคยเล่นไพ่ว่ะผมเลยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่ก็เล่นตาม ที่มันกติกามันบอกนะครับอาจจะไม่เก่งเท่าไหร่ สีโพแดงโอ้ย5โพดำว่ะ โอเคกูลง5โพดำแล้วกันมา
ผ่าน ไพ่จะหมดแล้ว
โดนแล้วมึงโดนแล้ว9มาดิ
ผ่าน
ไอ้นี่ทำไมมันมีของเรื่อยๆเลยวะ คนดูผมหมดไพ่แล้ว โอ้ไม่ได้ยังไงก็ต้องกดผ่าน โอ้ยนี่คิงแน่นอนแน่นอนเลย โอ้ย7ว่ะ ถือไพ่ดีนะเนี่ยเรา9โอ้โหแม่งอันนี้ดีสุดแล้วในมือที่มีเนี่ย
ผ่าน
มา9โพแดง ทับลงไป โอ้มันได้คิงมันเป็นคิงนะคนดูนะ ว่าจะเฮกไปเลยครับผมพี่ชนะไปเถอะผมบอกเลย ไอ้มันชนะไป <laughs> อันนี้ผมเล่นไม่เก่งเล่นไม่เป็นอันนี้ผมยอมรับตรงๆนะคนดูขออภัยด้วย
ผ่าน
ไปเหลือ3โอเคมีเท่าไหร่ก็ลงแล้วตอนนี้เฮ้ย อ่ะลงเถอะ
ผ่าน
มา ไหว
ผ่าน ผ่าน
จะผ่านเลยนักหนาวะ ไปสุดท้าย ผมได้เป็นควีนนะท่านผู้ชม เรียบร้อยโอ้มีคิงกับควีนมาว่าได้เฮก โอเครอบ2จั่วไพ่แล้ว คุณเป็นควีนโอเค เลือกกับอันนั้นได้โอเคมา2โพแดงไหมคนดู ผมเอาไพ่ไก่ลงก่อนดีกว่า ตกลง มาเริ่มเกมได้ อือหือ อือหือ โอ้โห เฮ้ยแต่มันเอาพยายามเอาไพ่ไก่ลงคนดู มาดิ มาดิ
ผ่าน ผ่า
โอ้ไพ่ดีป่ะไพ่ดีเฮียเก็บไปเล่นเถอะ อ่ะ
ผ่าน
ไม่รู้นะคนดูผมเล่นไม่เป็นนะผมลงไปนะมีอะไรก็ลงอ่ะแต่ว่าพยายามแบบแต้มเอาแบบเลขน้อยเลขน้อยแล้วเป็นอันนี้นะเป็นโพดำนะกับโพแดงนะมันถือว่าใช้ได้เลยแหละ อุ้ยสามใบเลยเหรอวะ ลงแม่งเลยดิกู triple เลยเนี่ยมา
ผ่าน ผ่าน ผ่าน
นี่เราถือไพ่เยอะกว่าสวยครับเรียบร้อย รอบนี้ในเกมของพี่ลงเลยเนี่ยครับ2ใบ โอ้ยแม่งเกทับว่ะ
ผ่าน
ไม่ใช่เกทับว่ะเราเสร็จแล้วแหละอันนี้คนดู
ผ่าน
เฮ้ยสู้มันไม่ได้นี่วะ ถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้ผมไม่มีไพ่ไปสู้
เหลืออีกนิดเดียว
อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วไอ้นี่
ผ่าน ผ่าน
โอ้ย ไพ่มึงดีโทษทีว่ะพี่ โอเคหนึ่งไอ้3โพดำ5โพแดง อันนี้5โพดำโอ้ยกูมีโอ้ย10แม่งไม่ไหวคนดูใบไม่ดีเลย เรียบร้อย โอ้ ไม่ไหวแล้วพี่ไปเลยครับ
รับนี่ไปซะ
โอ้ยนี่มันเก็บไพ่นี่มันไม่นานแล้วนี่ว่า
ผ่าน
เดี๋ยวผมรอเปิดรอบสุดท้ายเดี๋ยว3ใบมา
ผ่าน ไพ่จะหมดแล้ว
ไพ่จะหมดแล้วโอ้โหไพ่ ลงไม่ได้อุ้ย
ผ่าน
ไอ้นี่มีเท่าไหร่มันลงอ่ะ
เหลืออีกนิดเดียว ฉันเลือกนาย
โอ้โหฉันเลือกนายซะด้วยโปเกมอนหรือเปล่าเนี่ยไอ้นี่ไฮคิงมันเอาอีกแล้วว่ะคนดู จบแล้วมันจบแล้ว มารอบเรา ลงไม่ได้คนดู ไม่ผมถึงลงไพ่ไม่ได้เพราะอะไร ไม่เข้าใจนะครับคนดูนะผมเล่นไม่เป็นน่ะ อ้าวมันมีให้ลงอย่างนี้ผมก็ลงดิ เป็นไงนะ สี่โพแดงเว้ย โอ้ยโหเฮ้ยสี่โพแดงเรายังสูงกว่าไหม ไม่ว่ะคนดู ร้อย โอ้ จบรอบครับ ตัวใหม่มา ไอพวกภาษาอังกฤษนี่มันคืออะไรคุณดูผมไม่เข้าใจ ปึ๊บแลกไพ่มาครับสวย เริ่มเกมได้ ผมดูอธิบายทีนะผมเล่นไม่เก่งว่ะเรื่องไพ่อย่างนี้เดี๋ยวเอา โอ้โห เอาหก เอาหก ดอกจิกลงแล้วกัน7ดอกจิกเป็นไงล่ะมึงขิงกูไม่ได้หรอก เว้ย9โพดำ โอเคเว้ยนี่มีของดีนะเนี่ยของดีเฮียเก็บไว้เถอะ มา นี่แหละ นี่ เฮ้ย
ผ่าน ขอเปิดไพ่บนมือ ไว้ไทชั่น
ผมยังอ่านไพ่ไม่เป็นนะคนดูตรงไหนต้องไปฝึกว่ะ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมSlap 'em Up นะท่านผู้ชมนะ ผมอ่านถูกไหมอ่านผิดไงขออภัยนะครับคนดูนะไปโหลดเล่นกันได้นะครับมีเล่นในส่วนของมือถือ
ผ่าน
iOS มือถือ Android นะครับกับคอมพิวเตอร์ PC นะท่านผู้ชมนะอันนี้ผมเล่นบน ROG Phone 7 นะสำหรับใครที่อยากจะไปเอามาเล่นบ้างก็ไปโหลดมาเล่นบ้างก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมนะ เขาเปิดทดสอบอยู่นะครับตอนนี้ของเกมของคนไทยนะครับ
ผ่าน ผ่าน
ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า